ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ เราก็จะมาใช้พี่เนมกัน
ก็นะครับผมนะเราก็จะมาแกล้งพี่เมย์โดยการเราจะมาใช้เพชรเล่น ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพชรตั้งเยอะขนาดอู้เพชรดูเพชรดูเพชร
ตัว
ฮะ อะไร
เพจเขา
เอาใจดีไงช่วยไงซื้อไอ้นี่ให้ซื้อบัตรให้ไม่ดีเหรอ แล้วก็อัพสกาด้วยตัวไปดูสกาดิท่าสกาไปดูดิ
280กว่าโห
ดูท่าสกาดูท่าสกา
ตัว
ฮะ
เพชร120,000 130,000เลยนะ
เอ๊ะเป็นยัง
ฮะ
อ๋อก็ซื้อไปให้ไงเอาไปแอค
มันเยอะเกินไปไหม
เอาซื้อไปให้
ตัว ไอตัว
อะไร ไปไปโอ้มีพูด้วยมีพูด้วย มีพูด้วยดูดิจะดูพู ดูพู
ตัว เขาจะสุ่มแล้วนะ ตัวดู ไอตัว หันมาดู ห่วย ยังไม่ได้ใช้ เก็บไว้ทำไม อันนี้ตัวยังไม่มีถาวรเขาเปิดให้ถาวรชัวร์ จ้ะ เขาเปิดให้ถาวรชัวร์ เขาเปิดให้ถาวรชัวร์ มีถาวร
มีแล้ว
ไม่มีนั่นเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ถาวร เขาได้ถาวรตัวเขาเปิดได้ถาวรเฮ้ย เป็นไงไอ้นี่ยังไม่มี
มีแล้ว
ไม่มี อันนี้ก็ยังไม่มีอาร์กล่องเดียว ไม่มีอย่าเยอะ กล่องเปล่ามีตั้งเยอะ เอาไว้ทำไม
A few moments later.
เฮ้ย จุด เอา ไอตัว จุดอีกก็ได้ อุ้ยตัว ตอนนี้ตัวได้ใช้ส่วนลดให้เขาไหม
ใช้
ฮะ
ใช้
ใช้เท่าไหร่ ลดสูงสุดไหม
สูงสุดเลย คนจริงคนรวยเขาไม่กดซื้อกล่องกันหรอกลืมไป <coughs> คนจริงอ่ะเขากดเข้าไปซื้อเลยเขาไม่สุ่มกลมสุ่มกล่องเพื่อลดราคาหรอก
ซื้อให้
ซื้อให้อะไร ไม่ได้จะเอา
เดี๋ยวเขาสุ่มให้เดี๋ยวเขาลดราคาให้ตัวพิเศษเลย
อืม
A few moments later.
เต็มแล้ว
ดื้อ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  ทำเขาอุ้ยหินตั้งเยอะแน่ เฮ้ยช่า อุ้ยเหลือแค่2,000เพชร
อืม
ลดให้ เนื้อ นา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  นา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  เขาแบบทนุถนอมวิ เยี่ยม
Hello, motherfucker.
เฮ้ย
เออ
ดูทำอะไร
ตัวสะดุดตัว อย่าจะทำลง
ฮะ เรารวย
จัดไป เย่ อืม
เป็นไง
อืม
สกาไหมสกา
เออ
เอ้า มันเห็นเขาเกิน
ไม่
ตัว ไอตัว ยัง ไอตัว
บอกให้ตัวสูง แม่เออตายตายตาย เออตัวดมปากเขาแผลเป็นเออตัวเจ็บเจ็บ เออ
A few moments later.
อืมดูดิเหลือโคตรเยอะ โอ้เยอะเกิน
อะไร อะไร
เปิดก็คือ
ไม่เกิน ไม่พอด้วยซ้ำอย่าเวอร์
อ้า
อะไร ประหยัดสุดแล้วดู หมดไม่ถึงหมื่น หมดไม่ถึงหมื่น หมื่นนิดๆ
อืม
ทำไมไม่ซื้อ
ไม่เอา ไม่มี
ทำไม
ไม่ทัน เยี่ยมเป็นไงบอกแล้ว ดูดิมีแล้วก็ยังเอา
มีแล้วที่ไหนเนี่ยเพิ่งมี
เปิดดูดิ
เนี่ย หนามันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยเพิ่งมี ทีนี้มียัง
ไม่เอา เอาแต่ชุดผู้ชาย
จัดให้
ไม่เล่นตัวผู้หญิง
ก็ตัวผู้ชายไงก็นี่ไง ประหยัดให้ตัวแล้วกัน ชึม ตึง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 เอ้า เฮ้ย เป็นไง
หวยมดแดง
<laughs>
ไปแลกเหรียญเอา
ก็ยังไม่ถึงได้28เอง
อืม
เฮ้ยนะ เฮ้ย ของผมเลยวะ อ๋อตัวผู้หญิง เอ้ยขาดอีก2อัน จุ่มกล่องหนึ่งตรึงไม่ได้ ตรึงตรึง เป็นไง90พอดี
หมดความหลังน้ำน้ำตาลิน
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ลดราคาให้ด้วยเนี่ยเป็นไง
เขาจะนอนตัวเราก็ใช้เพชรเขาหมดเลย ตัวทำดี บอกกี่ครั้งแล้วว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรของตัวเนี้ย
อะไร
เขายิ่งเหนื่อยๆอยู่
แล้วตัวใช้เพชรเขาล่ะ
อ้า
อะไรตัวมาคุยกับเขาดิที่ตัวใช้ของเขาแล้วก็แค่เพชรเศษเพชรแค่เนี้ย
เออก็นั่นแหละรวยตัวเดี๋ยวเขามากวนเขามากวนตัวจริงนะเนี่ย
ก็โกรธดิตัวทำเขาดิตัวกวนเขาเขายังไม่ว่าตัวสักคำเลยเขาด่าตัวสักคำไหมก็ไม่มี
เออดูทำเขาอีกแล้ว ตัว ตาย ตาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ทำอะไรโทรศัพท์เขาเอาโทรศัพท์มา
อะไร
เอามา
อะไร
โทรศัพท์มาทำไม
อ๋อ ไปดู
ไม่ดูอะไรทำอะไร อะไร อะไรโอ้ ตัวโอนอะไรวะ20,000
ใครฮะ ถามว่าด่าใครฮะ ด่าใคร ฮะ โอ้
หมดแล้ว ไอตัวดูดิ
อ๋อ กูไม่ได้โกรธเขาแล้วนี่ ถ้าขำหัวร้อนละ ไอตัว นี่หยังวะ มันทอน เอาเสื้อลงมันเห็นกางเกงในมันเห็นกางเกง
จะกระจี้เขา
เข้ามาหน่อยน้ำตาเห็น ไอตัว ตัวปิดกล้องดิ พอแล้วเขาเหนื่อยแล้วตัวเหนื่อยจริง เขาเหนื่อยจริง ใช่เลยเรื่องตัดออกมึงนี่ ตัดออกไปเถอะมวยตัวเขาเหนื่อยแล้วเขาเหนื่อยจริงเลยเนี่ย ได้ปิดกล้องแล้วน่ะ น่ะจะไม่เข้าใจเขาอีกเขาเหนื่อยขนาดนี้นะดูดิน่ะไอตัวดูดิ เขาเหนื่อยจริง จะโกรธจริง เขาทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เลยเขาตีลังกา37รอบ
ก็แล้วก็ทำการ เอาคืนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เธอบอกชายเพชรเราหมดต้องโดนสักทีต้องโดนสักบ้างให้รู้ว่าใครมันที่หนึ่งเฮ้ย
자꾸 물어보는 너.